สวัสดีครับ ผม TaokaeYAI นะครับ มีหลายคนสงสัยว่าเข้าไปลงทะเบียนในเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกัน .com แล้วไม่เห็นปุ่มลงทะเบียนเลย จะลงทะเบียนได้กี่โมง เริ่มกี่โมง นี่ครับผมลองเข้าดูที่เว็บไซต์เราไม่ทิ้งกัน .com ได้แล้ว หลายคนบางทีก็เข้าไม่ได้นะครับ เพราะว่าคนเข้าเยอะมาก นี่นะครับ ด้านบนจะเขียนว่าลงทะเบียนมาตรการได้ตั้งแต่วันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไป ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นั่นก็แปลว่า หกโมงเย็นของวันนี้นะครับ ถึงจะลงทะเบียนได้ แล้วก็ไม่ปิดทำการด้วยนะครับ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มาตรการเยียวยา ห้าพัน บาทนี้จะมีให้ สาม เดือนนะครับ ชดเชยให้ สาม เดือนตั้งแต่เดือนมีนาคม เมษา แล้วก็พฤษภาคม แก่ลูกจ้างของสถานประกอบการ หรือผู้ที่ได้รับผลกระทบของการแพร่ระบาดจากไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับ การลงทะเบียนก็ตั้งแต่วันนี้นะครับ วันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด มีนาคม หกโมงเย็นเป็นต้นไป ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โดยคุณสมบัตินั่นก็คือต้องมีสัญชาติไทย และอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปนะครับ เป็นแรงงาน ลูกจ้างชั่วคราว หรือว่าประกอบอาชีพอิสระ และผู้ไม่อยู่ในระบบตามมาตรา สามสิบสาม ซึ่งประกันสังคมมาตรา สามสิบสาม นั้นก็คือผู้ที่ประกอบอาชีพลูกจ้างทั่วไปนะครับ ผู้ที่ได้รับผลกระทบจากไวรัสโควิด สิบเก้า ซึ่งหลักฐานที่จะต้องแสดงก็คือบัตรประจำตัวประชาชน ข้อมูลส่วนบุคคล ข้อมูลการประกอบอาชีพ ข้อมูลนายจ้าง ในกรณีที่มีนายจ้างนะครับ แสดงว่าผู้ประกอบอาชีพอิสระที่ไม่มีนายจ้างก็ลงทะเบียนได้เหมือนกัน ผู้ที่มีบัตรคนจนก็ลงทะเบียนได้นะครับ วิธีรับเงินก็คือโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารใดก็ได้ที่ท่านมี หรือบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกกับเลขประจำตัวประชาชนของธนาคารใดก็ได้ที่ท่านมี ซึ่งระบบจะสามารถดำเนินการเยียวยาได้เร็วสุด เจ็ด วันทำการ นั่นก็แปลว่าถ้าท่านลงทะเบียนเย็นวันนี้นะครับ ก็ประมาณเสาร์หน้าก็น่าจะได้เงินแล้วนะครับ โดยมาตรการดูแลและเยียวยาอื่นสำหรับแรงงานลูกจ้าง ลูกจ้างชั่วคราวและอาชีพอิสระ รวมถึงผู้ประกอบการที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนา ก็อาทิเช่น โครงการสินเชื่อฉุกเฉิน โครงการสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำสำหรับสำนักงานธนานุเคราะห์ ก็โรงจำนำนั่นแหละครับ เพื่อช่วยเหลือประชาชนฐานรากที่ได้รับผลกระทบทั้งทางตรงและทางอ้อม มาตรการเลื่อนเวลาในการชำระเงินภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา โครงการสินเชื่อเพื่อช่วยเหลือผู้ประกอบรายย่อย มาตรการเลื่อนเวลาการชำระภาษีเงินได้นิติบุคคลธรรมดา เหล่านี้นะครับ ถ้าต้องการศึกษารายละเอียดเพิ่มเติม ก็ไปที่เว็บไซต์ของกระทรวงการคลังได้เลยนะครับ ส่วนใครที่จะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม เกี่ยวกับวิธีการลงทะเบียน หรือสถานะการโอนเงิน ก็สอบถามไปที่ ศูนย์ สอง สอง เจ็ด สาม เก้า ศูนย์ สอง ศูนย์ ต่อ สามห้าห้า แปด หรือว่าโทร ศูนย์ สอง หนึ่ง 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 สี่ สี่ อย่าลืมนะครับ หกโมงเย็น มาลงทะเบียน เราไม่ทิ้งกัน .com วันนี้ TaokaeYAI ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ